สวัสดีค่ะทุกท่าน ในช่วงเวลานี้ หลายคนอาจรู้สึกสะเทือนใจกับข่าวไม่ดีเกี่ยวกับพระสงฆ์ในเมืองไทย บางรูปถูกจับ บางรูปมีพฤติกรรมผิดศีล จนเกิดคำถามว่า พุทธศาสนากำลังเสื่อมหรือเปล่า วันนี้เราขอชวนทุกคนมาฟังกันอย่างใจเย็น แล้วมาดูกันว่า พุทธศาสนาเสื่อมจริงไหม หรือเราต่างหากที่กำลังหลงลืมสิ่งสำคัญไป พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า ธรรมะจะยังดำรงอยู่ ตราบใดที่ยังมีคนปฏิบัติตามธรรม ศาสนาไม่ได้อยู่ที่วัดอย่างเดียว ไม่ได้อยู่แค่ในจีวรของพระ แต่อยู่ในใจของผู้ที่รู้ และทำตามคำสอน เราต้องยอมรับว่าในทุกยุคทุกสมัย ย่อมมีพระแท้ และพระเทียมปะปนกันไป แม้แต่ในสมัยพุทธกาลก็มีพระสงฆ์บางรูปประพฤติผิด เช่น พระเทวทัตผู้พยายามปลงพระชนพระพุทธเจ้าด้วยความริษยา แต่พระองค์ไม่เคยบอกให้เลิกศรัทธาหรือต่อต้านศาสนา กลับสอนว่า ผู้ใดประพฤติตามธรรมจึงชื่อว่าเป็นสาวกของเรามิใช่ผู้ครองเพียงผ้าเหลือง และในยุคนี้ก็ยังมีพระดีๆอีกมาก ที่ปฏิบัติเคร่งครัด เจริญวิปัสสนา แสดงธรรมอย่างจริงใจ ไม่หวังลาภสักการะ แต่อย่างที่เขาว่า ข่าวร้ายมักกระจายเร็วกว่าข่าวดีคำสอนของพระพุทธเจ้ามีชีวิตของตัวเอง เหมือนแม่น้ำสายใส ไหลอยู่เสมอในใจผู้ปฏิบัติธรรม ศาสนาไม่เคยเสื่อม แต่ผู้คนเลิกมอง และเลิกเข้าใจธรรมะต่างหาก หลวงพ่อชาสุภัทโทเคยกล่าวว่า อย่าไปยึดติดกับตัวพระ ให้ยึดธรรมะ พระไม่ดีก็ให้เป็นครูอีกแบบ ครูที่สอนให้เรารู้ว่าอะไรไม่ควรทำ แล้วเราควรทำอย่างไร ศึกษาให้รู้จริง อย่าหยุดที่ศรัทธา ไม่ด่วนตัดสินทั้งศาสนา เพราะคนคนเดียว หาพระดีเพื่อศึกษา ไม่ใช่หาเพียงเพื่อกราบ ปฏิบัติธรรมเองให้มากขึ้น เพราะพุทธะมีอยู่ในใจของทุกคน สุดท้ายนี้ แม้โลกจะวุ่นวาย แม้คนจะหลงผิด แต่หากเรายังมีธรรมะในใจ พุทธศาสนาก็ยังคงส่องแสง ไม่ต่างจากดวงจันทร์ในคืนมืด พุทธศาสนาไม่เคยเสื่อม มีแต่คนที่ละเลยคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่เสื่อมไปจากธรรม ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อร่วมเผยแผ่ธรรมะให้สังคมกลับมาสงบงามอีกครั้ง สาธุ